สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเกี่ยวกับหอพักเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่1แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องตงฉินด้วยนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ แล้วก็บริษัทแห่งนี้อยู่ไกลบ้านของผมมาก ผมเลยต้องมาเช่าหอพักอยู่ ผมก็ไปได้หอพักที่หนึ่งครับที่อยู่ไม่ไกลกับตัวบริษัทมากนัก ก็คือเดินไปถึงออฟฟิศเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 นาที แล้วก็ค่าห้องเนี่ยเรียกว่าถูกมากๆเลย ตัวหอพักเนี่ยครับเป็น ตึกสูง 11 ชั้น แล้วก็ มีอยู่ประมาณ 4 ตึก ตัวตึกเนี่ยจะล้อมรอบลานจอดรถ 1 ลานครับที่อยู่ตรงกลาง ลานจอดรถเนี่ยก็ใหญ่ประมาณแบบไร่กว่าๆจอดรถได้ประมาณ 100-200 คันอะไรประมาณนี้ ตัวผมอะพักอยู่ชั้น 10 เว้ย ตอนที่ผมไปเช่าอะ จำนวนห้องที่เหลือมันเหลือไม่มากเลยเว้ย คือ ด้วยความที่ตัว หอพักเองมันถูก แล้วก็อยู่ใน location ที่โอเคอะ มันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับที่ จะไม่เหลือห้องพักเลย หรือว่าจะเหลือห้องพักไม่กี่ห้อง แต่ผมก็คุยกับทางนิตินะครับว่าถ้ามีห้องที่อยู่ชั้นต่ำกว่า ว่างเมื่อไหร่เนี่ยช่วยบอกผมหน่อย เพราะว่าตึกตึกเนี่ย มันไม่มีลิฟต์ ผมต้องเดินขึ้น 10 ชั้นทุกๆวันน่ะในการเข้าออกหอพักหอนี้ครับ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกหอพักหอเนี้ยคือ รอบๆหอพักอ่ะ มันมีร้านข้าวร้านโชห่วยเยอะแยะมากมายเลย คือเป็นหอพักที่ มีทุกอย่าง ล้อมรอบตัวหอพักที่แบบคนที่อยู่หอจำเป็นต้องใช้อ่ะ ไม่ว่าจะซื้อของจากร้านชำไม่ว่าจะซื้อข้าวจากร้านข้าวอะไรเงี้ยทุกอย่างมันครบทุกอย่างมันพร้อม ก็เลยทำให้ผม เลือกที่อยู่หอพักนี้แล้วก็ทนเดินขึ้นลง10ชั้นทุกวันผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในหอพักหอนี้ครับ ได้มาประมาณ 2-3 เดือนละ ก็คือ ในตลอดเวลา 2-3 เดือนเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า ไอ้ด้วยราคาหอพักอะเราทำใจไปแล้วว่า เกรดนิสัยผู้คนที่จะมาเช่าอยู่ในหอพักเนี่ย จะเป็นประมาณไหนคือผมไม่ได้เหยียด ผมไม่ได้อะไรนะแต่เรียกว่าประสบการณ์ที่ผมได้ไปอยู่หลายๆหอพักมา ผมไปอยู่ตั้งแต่หอพักที่ราคาถูกมากจนถึงราคาที่แบบแพงอะแต่ต้องทนอยู่อะไรประมาณเนี้ย คือเกรดของคนที่ อยู่ในหอพักแต่ละหอพักมันก็จะแตกต่างตามราคาไปเว้ย ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ ต้องบอกก่อนว่าที่ผมเจอนะ ไม่ใช่เป็นทั้งหมดนะ หอพักราคาถูกอะ นิสัยของคนที่อยู่ในหอพักอะ มันก็จะมีดีบ้าง ร้ายบ้าง แต่นิสัยร้ายๆอะมันจะเยอะกว่าเว้ย อารมณ์แบบว่ามารยาททางสังคมไม่ค่อยดีมากนัก แล้วก็ ไม่ค่อยดูแลรักษาความสะอาดของ ตัวที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสาบสัตว์อะครับ พวกห้องที่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาแล้วดูแลจัดการกลิ่นไม่ค่อยดีอะ แค่เดินผ่านหน้าห้องกลิ่นมันก็ออกแล้วเว้ย นี่ยังไม่รวมถึงการดูดบุหรี่ตามทางขึ้นลงของตึกนะครับ ดูดบุหรี่ตามระเบียงตึกที่เราต้องเดินผ่านห้องแต่ละห้องเนี่ย เพื่อจะไปถึงห้องตัวเอง แล้วไม่ใช่ว่าไอ้พวกหอพักเกรดดีๆอ่ะจะไม่มีเรื่องพวกนี้นะครับ หอพักเกรดดีๆอ่ะมันก็มีบ้างเว้ยแต่ เรียกว่านานๆทีแล้วกันแล้วนิติอ่ะก็จะ ทำงานได้ดีกว่า คือ ห้องไหนที่มีปัญหาแล้วโดนร้องเรียนน่ะ นิติก็จะไปเตือน พอเตือนครบ2ครั้งเขาก็จะเชิญออกจากหอพักแล้วก็ริบมัดจำ อ่ะสรุปเลยดีกว่าว่า หอพักเนี่ยที่ผมเช่าอยู่อ่ะ มันราคาถูกใช่ไหม เราก็เตรียมใจมาแล้วว่า มันต้องมี แวดล้อมการดำรงอยู่อ่ะที่ไม่ค่อยดีมากนัก ก็เป็นไปตามคาดครับ 2-3 เดือนที่ผมผ่านมานี้ก็ มีทั้ง เสียงโหวกเวกโวยวายทะเลาะกันนู่นนี่นั่น สูบบุหรี่ตามทางเดิน สูบบุหรี่ตามทางขึ้นลงบันได กลิ่นสาบสัตว์จากห้องต่างๆหรือไม่ว่าหน้าห้องจะสกปรกยังไงก็ตามคือเจอมาหมดเลย ก็อ่ะโอเค แต่ไม่เป็นไรเราทนได้เข้าใจไหม เรายอมแลกด้วยความที่ ราคามันถูกแล้วมันไม่มีใครมาวุ่นวายกับเรา ถึงจะบอกว่าเอ้ยแวดล้อมการอยู่มันแย่อะแต่มันก็ดีตรงที่ว่า ต่างคนต่างอยู่ มันไม่มีใครไประรานใครเข้าใจไหม ไอ้ห้องข้างๆก็ ไม่มาละลานเราไม่วางของละลานหน้าห้องเรา หรือว่ามีอยู่ครั้งสองครั้งที่เขาเสียงดังเกินไปนู่นนี่นั่นแต่เราเดินไปบอกเขาเขาก็จะเบาลงให้ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละครับ จนมีอยู่วันหนึ่งครับ ผมกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องของผมเนี่ยแหละ มันเป็นวันเสาร์ผมก็ พักผ่อนเนาะในห้องของผม ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบ ค่ำๆแล้ว ผมก็นั่งดูทีวีไปกินข้าวไป สักพักครับผมได้ยินเสียงโหวกเหวกโวยวายมาจากชั้นบน ซึ่งมันแปลกมากเลยเว้ยคือปกติอะ ชั้นบนเป็นชั้นที่เงียบมากคือ3เดือนที่เราอยู่มาเราไม่เคยได้ยินเสียงดังมาจากชั้นข้างบนเลยเว้ย ซึ่งวันนั้นอะมันมีเสียงแบบ คนวิ่งเสียง ตะโกนกันมาจากชั้น11คือผมอยู่ชั้น10ใช่ไหมเสียงมันก็มาจากชั้น11ผมก็แบบแอบตกใจแอบแปลกใจนิดนึง แล้วก็ ด้วยความสงสัยอะ คือมันเป็นเสียงวิ่งเสียงทะเลาะกันแบบ พักใหญ่ๆเลยนะผมก็เลย ปิดเสียงทีวีครับแล้วก็เงี่ยหูฟัง ผมก็ฟังฟังฟังไปก็แบบก็เหมือนเดิมอะก็คือเป็นเสียงวิ่งเสียงทะเลาะกัน จนอยู่ดีๆครับผมได้ยินเสียงปั้ง เป็นเสียงปืน ผมมั่นใจเลยเป็นเสียงปืนผมก็แบบเงียบเลยเว้ยผมแบบ คือ เรารู้สึกไม่ดีอะ มันไม่ควรจะ มีเสียงปืนเกิดขึ้น ในที่เราอยู่อาศัยอะมันเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเว้ย แต่ผมก็ไม่กล้ามากพอที่จะไป ยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาผมก็เลย อ่ะช่างมันเปิดทีวีแล้วดูต่อ ทำใจนิ่งๆแล้วดูต่อไป หลังจากเสียงปืนผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยครับทุกอย่างกลับมาเป็นปกติผมก็เปิดดูทีวีไปแล้วในใจก็คิดไปเรื่อยๆว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น ไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็มีเสียงรถตำรวจมาที่ตึก แล้วก็ มีเสียงเท้าเสียงฝีเท้าเกิดขึ้นปั๊บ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 อยู่ข้างบนหัวของเรา แล้วคืนนั้นก็ผ่านพ้นไป ผมคิดว่าอะเมื่อคืนน่ะมันคงมีเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็ มีการยิงปืนใส่กันอะไรอย่างเงี้ยจนตำรวจมา เคลียร์พื้นที่นู่นนี่นั่นแต่ด้วยความที่เราอยากรู้อะเพราะว่า มันเกิดขึ้นเหนือหัวเราอะเราก็ ลงไปซื้อข้าวที่ร้านข้าวข้างล่างครับในวันอาทิตย์ แล้วตอนที่ผมซื้อข้าวอะผมก็ถามเจ้าของร้านครับว่าเออรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหรือเปล่า เพราะเจ้าของร้านเขาอยู่ข้างล่างตลอดอะเขาน่าจะแบบพอรู้เรื่องบ้างแหละ เจ้าของร้านก็หันมามองหน้าผมสงสัยครับว่าแบบอะไรหนุ่มมีอะไรเหรอทำไม เมื่อคืนมีเรื่องอะไรกันเหรอ ผมก็แบบเอ้า ป้าครับป้าไม่ได้ยินเสียงปืนเสียงรถตำรวจเมื่อวานเหรอครับ คุณป้าเจ้าของร้านก็แบบ สงสัยเว้ยงงแล้วก็ อึ้งไปพักใหญ่ๆเลยแล้วคุณป้าก็พูดว่า เมื่อวานมันไม่มีอะไรนะ คือป้าก็ขายข้าวอยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลาขายจนถึงแบบ 4-5 ทุ่มอะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะผมหูฝาดผมคิดอะไรไปเองหรือเปล่า ผมก็บอกคุณป้าไปนะครับว่าเออไม่นะครับป้าเมื่อวานน่ะเสียงปืนมันดังมากเลยนะ แล้วก็มีเสียงรถตำรวจมาด้วย คุณป้าก็เงียบไปเว้ยแล้วก็ทำท่าคิดสักพักหนึ่งอะ แล้วก็หันมาถามผมว่าผมอยู่ตึกไหน ผมก็บอกคุณป้าไปครับว่าผมอยู่ตึกนี้ชั้นนี้ คุณป้าก็เงียบไปอีกทีหนึ่งเว้ย ผมก็เริ่มแบบ สงสัยแล้ว เอ้ย มันมีอะไรวะ หรือคุณป้า หลับหรือคุณป้าอะไรวะ แต่ช่วงเวลาที่คุณป้าเปิดร้านน่ะ มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มันเกิดเหตุเมื่อคืน เข้าใจปะ ผมก็แบบ รีบถามคุณป้าไปเลยเว้ยว่าอะไรเกิดอะไร มันยังไงครับป้า ป้าก็แบบว่าเออมันไม่มีอะไรหรอก ตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ป้าแบบดูละครแล้วทิ้งร้านไว้ให้ลูกเขาดูแลก็ได้มั้ง ผมก็แบบโอเคครับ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 ไม่มีคุณป้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ผมก็รับข้าวของผมแล้วก็เอาขึ้นไปกินที่ห้องต่อ จนเวลามันผ่านเลยไปครับ จนผมแบบลืมเรื่องนี้ไปแล้วอะ แล้วอยู่ๆครับวันหนึ่งที่ผมกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องผมอะ คือประมาณเดือน2เดือนหลังจากเหตุการณ์นั้นอะนะ มันก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกจากชั้น 11 เป็นเสียงฝีเท้าปึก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 วิ่ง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 เป็นเสียงตะโกนกัน ผมก็แบบอะไรวะเอาอีกแล้วเหรอมึง จะมาทะเลาะอะไรกันอีกวะ เออ ผมก็แบบแอบหงุดหงิดนิดนึงอะแต่ก็แบบทำเป็นไม่สนใจอะไรแล้วก็ดูทีวีของเราต่อไป จนอยู่ดีๆครับมันก็เป็นเสียงปั้ง เป็นเสียงปืนอีกแล้ว คือในใจเราอะสงสัยแล้วแบบว่า เฮ้ย อะไรวะ ยิงกันอีกแล้วเหรอวะ มันรู้สึกไม่โอเคอะ มัน เริ่มรู้สึกว่าแบบที่แห่งนี้มันปลอดภัยจริงๆเหรอวะ เราก็แบบ แม่งเอ้ยคือเอาไงดีวะ ทำไงดีทำไงดี ในขณะที่ผมนั่งคิดอยู่อย่างนั้นอะ มันก็มีเสียงปั้งดังขึ้นมาอีกนัดเว้ย แต่ปั้งครั้งเนี่ย มันดังมากดังเหมือนว่ามีคนมายิงปืนอยู่ในห้องเราอะ มันปั้งแล้วมันเป็นเสียงก้อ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 งไปอย่างเงี้ย คือผมแบบ รู้สึกตอนนั้นคือรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่โอเคแล้วก็สับสนมากว่า เฮ้ยอะไรกันวะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ ผมก็ เห็นเว้ยว่ามีคนน่ะ เดินมาจากระเบียงห้องของผม เดินเข้ามาในห้องผม แล้วชูปืนไปข้างหน้าของเขาคือผมนั่งอยู่ตรงโซฟานะสมมุติว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ระเบียงผมอะอยู่ฝั่งนี้ มีคนเดินเข้ามาจากตรงนี้เว้ย แล้วชูปืนไปทางเนี้ยคือชูปืนผ่านหน้าเราอะ แล้วยิง ปั้ง เสียงปืนดังมาก คือจังหวะนั้นคือแบบ ทำอะไรไม่ถูกทำตัวไม่ถูก คือ เข้าใจฟีลไหมคือมันช็อกอะ แต่จู่ๆเว้ย ไอคนนั้นน่ะที่ยืนถือปืนแล้วยิงปืนเมื่อกี้ มันค่อยๆจาง ค่อยๆจาง ค่อยๆจางหายไปเว้ย ผมก็นั่งอึ้งอยู่ตรงโซฟาเว้ยว่าแบบ เฮ้ย อะไรวะ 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 จนผมตั้งสติได้อะ ผมรีบบอกตัวเองเลยว่า เฮ้ย มึงอยู่ห้องนี้ไม่ได้ละ ออกจากห้องนี้ไปก่อน ผมก็รีบออกจากห้องครับ แล้วก็วิ่งลงบันไดมาจนถึงชั้น1แล้วก็ ไปพักที่ร้านขายข้าวของไอ้ป้าเจ้าของร้านคนนั้นน่ะ คุณป้าก็เห็นว่าผมวิ่งมาหน้าตาตื่นป้าก็ถามว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร ผมก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ป้าเขาฟัง คุณป้าก็หันซ้ายหันขวาทีนึงแล้วก็หันมาบอกกับผมว่า หนุ่ม ป้ามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง ผมก็แบบ อ่ะครับครับมีอะไรเหรอครับ คุณป้าก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณครึ่งปีก่อนเนี่ย มันมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งครับที่อยู่ใน หอพักแห่งเนี้ย อยู่ตึกเดียวกับผมเนี่ยแหละ แต่เขาอยู่ชั้น11 มีวันหนึ่งเนี่ย ไอ้คู่หนุ่มสาวคู่เนี่ย เกิดทะเลาะกันเรื่องชู้สาว คือตัวผู้หญิงอ่ะไปมีกิ๊ก แล้วไอ้ผู้ชายมันจับได้ ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ เกิดเหตุการณ์ยิงกัน ด้วยผู้ชายอ่ะ ยิงผู้หญิงดับคาห้องพัก แล้วหลังจากไอ้ที่ผู้ชายยิงผู้หญิงมันเสร็จเว้ย มันก็เอาปืนกรอกปาก ยิงตัวเองตาย ผมก็แบบ เอ้ย เหรอครับป้า แล้วคุณป้าก็ถามว่า ผมอะ อยู่ห้องเบอร์นี้ชั้น10ใช่ไหม ผมก็เลยสงสัยว่าเอ้ยคุณป้ารู้ได้ไงว่าผมอยู่ห้องเบอร์นี้ คือผมเคยบอกแค่ชั้นเคยบอกตึกแต่ไม่เคยบอกเบอร์ห้อง ผมก็เลยสงสัยไว้ว่าเอ้ยป้ารู้ได้ยังไงแต่เราก็ confirm กับคุณป้าไปว่าใช่ครับผมอยู่ห้องนี้แหละ คุณป้าก็แบบหนุ่มรู้ไหมว่าไอ้คู่หนุ่มสาวคู่นั้นน่ะ มันอยู่ห้องที่อยู่เหนือหัวของหนุ่มพอดีเป๊ะเลย ตอนนั้นน่ะ เหมือนจุดสองจุดในหัวผมอะ มันต่อกันแล้วเว้ยว่าคือเรื่องราวมันเริ่มต่อกันแล้วอะ ผมก็หันไปหาคุณป้าแล้วก็ ถามคุณป้าเหมือนคนโง่นะว่า เอาป้า งั้นสิ่งที่ผมเจอวันนี้กับเมื่อเดือนที่แล้วอะ มันก็เป็นในสองคนนี้ใช่ไหม คุณป้าก็บอกว่าเออใช่แล้วแต่ก่อนน่ะ คนอยู่หอเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะแทบไม่มีห้องว่างเลย แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะเกิดขึ้น คนชั้น11ทั้งชั้นน่ะอยู่ไม่ได้ แล้วทุกคนก็เล่าให้ฟังว่า ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงทะเลาะได้ยินเสียงวิ่งเหมือนที่ผมเจอเว้ย จนนิติเลยปิดตายชั้น11ไม่ให้มีใครอยู่ ผมก็เลยถึงบางอ้อว่าทำไมชั้น11มันถึงเงียบจังวะ แล้วป้าก็บอกว่า พอปิดชั้น11ไปอ่ะ คนชั้น10ก็เริ่มเจอ แต่ไม่ใช่ทุกห้องจะเจอ คนที่อยู่ห้องที่ผมอยู่ตอนเนี้ยทุกคน อยู่ได้ไม่เกินเดือนเพราะว่า จะเห็น วิญญาณของไอ้ผู้ชายเนี่ยออกมายิงปืนในห้อง เหมือนที่ผมเจอ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำให้ผมไปอ่านแล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ยเชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องตงฉิน พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ